สวัสดีครับผมนายภานุพงศ์อ่อนนุ่มช่างกลโรงงานครับ
สวัสดีครับผมนายมนตรีเอี่ยมอยู่แผนกช่างกลโรงงานครับ
สวัสดีครับผมนายสุรรงค์เกตแป้นอยู่แผนกช่างกลโรงงานครับ
แนะนำอุปกรณ์ของอุปกรณ์เชื่อมไฟฟ้านะครับ อย่างแรกที่มีคือถุงมือ แล้วก็ลวดเชื่อม อันนี้คือลวดเชื่อม นี่นะครับลวดเชื่อม แล้วก็มี หน้ากากแบบสวม แล้วก็ หน้ากากแบบถือครับ แล้วก็จะมี สายกาวของตู้เชื่อม แล้วก็มี หัวเชื่อม อันนี้คือตู้เชื่อม
วิธีใช้ระบบประกอบ แล้วแบบ
สาธิตวิธีประกอบก็คือ นำหัวเชื่อมไปประกอบใส่กับตู้
ใส่กับตู้
เชื่อม
แล้วก็ใส่กาว พอเสร็จอย่างนี้แล้วเราก็จะนำเอาปลั๊กนี้ไปเสียบ และวิธีใช้เปิดเครื่องข้างหลัง แล้วก็เอาลวดเชื่อม มาใส่ได้เลยครับ แล้วก็ ใช้งานตามที่เราจะต้องการเลย
เราจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมใช้ตู้เชื่อมกันนะครับ อย่างแรกนำปลั๊กของเครื่องเชื่อมเสียบเข้ากับ ปลั๊กไฟครับ จากนั้น เปิดเครื่อง แล้วก็ ใส่ถุงมือ แล้วจากนี้ก็นำสายกาว ไปจากเหล็กชิ้นงานนะครับ
แล้วก็ลูดขึ้น
แล้วก็นำลวดใส่หัวเชื่อม จากนั้นหน้ากาก ก่อนเชื่อมทุกครั้งเราต้องมีหน้ากากครับ เพื่อป้องกันแสง เข้าตา
แล้วก็ดึงเข้ามาให้ดูเลย
จากนั้นก็ ก่อนเชื่อมแล้วนำลวด หัวเชื่อมไปใกล้ๆชิ้นงานและเอาหน้ากากบังหน้าไว้ จากนั้นก็เริ่มเชื่อมได้เลยครับ ครับ